อิทธิพล มึงเบิ่งหน้าตามึงเบิ่งรูปร่างมึงเบิ่งออร่าแล้วก็มึงเบิ่งหน้าลูกพี่เขาดู เป็นจังไหนเป็นจังไหนพ่อไปดูฟังชัดๆดู
ยาวๆแล้วครับหนากัน คนหัวมาหลายมันเงยเกิดย่าเบาเขาเจ้าสังเกต
คนมา
เง่าแม่มึงถือกูตาดอกคืนนึงหรอตัว กูจะเตะเจ้าบาทซะดิ
จ้าอยากย่องคนก็ย่องมาเป็นมึงเบิ่งคนนี้มึงเบิ่งหน้าลูกพี่เขาดู รอเหลากระบาดนั่นลูกพี่คนนี้ดีที่สุดในขอนแก่นเหรอเว้ย
สุดยอด รอแล้วบ่แล้วมีเสน่ห์มาใจสาว
เห็นบอกหมอนี่ว่าดี
เห็นนี่ต้องหลงไหลลูกพี่ทันทีเลย ผมนี่อิจฉาลูกพี่เป็นที่สุดเลยครับ
เสียกับพ้นยิ้มไปไปหัวเราะแบบพร้อมจับสมกับกูอยู่ในสูเย้ากูจะกูมือพวกมึงก็จะย่องลูกพี่แบบนี้มันก็หิวใจกูมาได้หลายเติบแล้วมาเฮ้ย
หิวใจ มันสิบ่หิวใจได้จังได๋ล่ะครับเสีย เสียผู้จบผู้งามโกปานนี้ไผเห็นก็ต้องลงไหลเสียมันก็เป็นธรรมดา แต่ว่าเสียครับเดี๋ยวว่าจังสี่จังสั่นเถอะเนาะเสียเนาะสู้ผมนี่สิขอเงินเสียไปฟาดกะลีเนี่ยเพื่อนเพื่อนขอนแก่นได้บ่ได้เสียเนาะ
หลายเพ
ได้บ่เนาะเสีย
รักว่าขอหลายไหม
กะลีเขาก็บอกออกเงี้ยดอกฝนตก ไป ซุ่มห้านี่กูพาไปคู่มือว่าเปิดว่าเบี้ยถึงเลยไหม เอาละหมอน่ะคือว่าเขามูเขาพวกกันละปากอ้วน อ้วน ปากอ้วน
อ้วนพอมึงตี กูนี่พอสูได้มันเซียวสูได้
มันนี้
เสียว่าสิจ่ายเกรงใจห้องหอกเลยไหมหมานี่
นี่เลยในรอบเดียวเป็นเซี่ยวกันเนี่ยมากกว่าความข้อจะมากูเซี่ยว
ที่เพื่อน
หมอ
ปากไหนเราเขียนบท
กูนี่ละเขียน
โพดโพดตัวเขียนบทเขาตัวโกงมาหาพี่น้องนะไปที่สร้างเทียนบางดึงขวดมาหนักก็แตก
โอ้ย นาควรบอกโม่ตัวบกยังอยากตายอยู่เนาะ
ย้ำมาเป็นสิ่งไก่ถามเลยทอง
มาบอกกระเป๋ายุคขอนแก่นเขาเยอะจะตายไป
เอาพี่พูดพูดพูดแล้วเนี่ยเจ๊โซ่หลายฮะ
นะ เอาเจ๊ชมฉายกันนะแหม ชมฉาย เอ้ยหาขาหลังจะตายแล้วสู
เตะมาคนเป็นผิด
มาดูพี่ครับมา
เสียงพ้นตั้งใจมา ไม่เล่าใหญ่ผู้ใจหา
สวัสดีครับกะลีเทา
ว่าไว้ตรงนั้นแหละ ภาษางานธุรกิจยังสิมีรายได้
ครับผม
เป็นยังไงทาไหนนาเงินสี่เท่าเจ้า
มาถามบอกเงินจะบอกไงเด้อ
การซื้อขายกระโชดช่วงดวงพ่อเพื่อเฝ้าเฮ็ดเอา
เบตาเบตาเสร็จเด้อ
ฉันตำแหน่งแม่เล่า
เอาแต่แถวเอวกะลีด้วยหรอ
มาหลับสวยบรรณาการ
ครับเจ
<laughs> ยิ้มวันหน้าแล้วแบมือจ่ายมาเดี๋ยวนี้
ว่าเรื่องเงินเรื่องคำเสียก็พ้นแต่ใจอยู่เก่งแต่ว่าข้าวนี่เจจะบอกเสียเรื่องอย่างนั้นละครับเจ๊
คือว่าจะสนุกเสียกับพวกเรา
เฮ้ยสะอุกสะอุยปานเป็นนักเอกหน่อยเนาะฮามเลย
ตอนนี้นะเจโฉมชายนะไอ้เจ้าว่าเวลาเบรกมาจากเมืองเชียงใหม่บุรีก็เสีย สนใจบ่คะ
เจ๊ ขันจะว่าจังสันมันก็หิวใจเสียเธอรีบพาเราไปอยากจะเห็นจนตาตั้ง
ได้แล้วค่ะเสีย
แต่มาวันนี้เสียกับเขาคงจะได้ไปผู้เดียวเท่านั้นละ
เอา
เพราะว่าใส่การใส่งานลูกน้องมันเมียมันหลามันปืนแล้วสงสัยมันคงไปน้ำเสียดอกแม่นมาสู
ไป
ไป ไปอย่างไปสิ
ไป
เจ๊ครับ
ขาเสีย
ไปน้ำกันวันนี้ละครับ
พอดีเลย เด็กๆจะได้ทำงานเสร็จที่
ครับผม
ไปมาผ้าบัวไปกับลูกพี่
ไปโลดนะ
ของมันขึ้นเพราะแห้งเลยเนี่ย
เออ คือเทวาของคือแต่แข็งที่เทียวว่าสูงนั่นน่ะ
เตะแทนไอเนี่ยเด้อลา
แน่อีกแล้วจี
แม่
เอาไปแม่จันขอจีป้าไปสี่กะลีไม่ขอนแก้ว
เออ
และกลายเป็นสะพานมะม่วงบุญเพียงนั่นแหละ
ตีเฮาเฮาเด้อกอดกระไดเขายังพรเสียงกูตู่โลกอยู่ แต่น้อยกับว่าอีกนิด ใส่ซาเบาเต้น
แม่เด้อแม่ ต้องไปนั่งเขาด้วยแม่ ตอนเสียพี่คนรักที่จริงใจ เมื่อวันใหม่ อะไรรวมแรงแข่งขัน นุ่งตันสายรักสายสัมพันธ์สู้มาด้วยกัน เราบากยากจนแต่ขาพี่ไม่พังที่รักยาจะล้นจนร่างกายจนทนแต่ก็ต้องสู้เพื่องานก็เป็นผู้รอดก็เป็นผู้รอด สุขความบางแล้วก็สุขความบางไอ้ว่ามันคือระดับมือแต่ละกันนั้นอยู่ละลายก็คือได้สิมันได้ทั้งเสียงได้ทั้งที่เดียวยิ่งผมบอกก็สารพัดไปบ้านแต่ว่าไอ้นั่นเขาเอาสู้ฟังเรื่องน้ำลงพระดาวเรื่องกับตาคาราติดตามทางที่ได้ลงมาทอระบาหนังสือที่เคยเรียนมาไม่เขียนที่กำงานตั้งแต่ได้ทนทานจนพบกับจะสมใจแต่ก่อนนั้นต้นตามดูสวยงามมีใบใหญ่พระดามพระไทยไก่ต้นไม้ตรงนั้นเลยสีดาสุขีรันอนคนตักกระดิ่งเฉยรักกินกระโดดเลยเห็นฟ้าสางสว่างฟ้ารักทางจึงดูโบเห็นทางตมยิ่งสงสารเห็นภาพนอนนั้นนางกับผู้งานฉันเกรงใจจะการสอนยิ่งเป็นฟ้าวันในก มีเมฆไกลเป็นคนตกลงอันใดตกมาไปมาคามดู แต่ก็บุญไม่ก็ทำก็ใหญ่เหลือไปเดี๋ยวเดี๋ยวเมียเข้ามาเสือเมื่อไหร่สิวันนี้นะเสือเมื่อหนองน้องแต่วันนี้นะใครจะมาลงน้ำแก่สีละหน่อยเริ่มละหน่อยเริ่มว่าสุขมีถึงไม่ฝันขออะไรอุ่นใจนอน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 เลยอะไรอาพรอย่าอ่อนอ่อนอย่านอนให้มีปัญหาสู้เรื่องน้องและคนนั้นสร้างเรามาผู้คนนำพาจากนาจึงได้ห่างกัน สวัสดีมีในที่หลวงแต่ไปให้เจ้านะโบนำโสกันใจบุญได้ห่วงไปครับเลยจังแค่อะไรต้นอะไรรักษาสนองยังหัวใจ หากมีอาย
ขอบคุณพี่เดียวพี่เบสนะคะ
นะ เจ้าว่าติโอ้ยเนาะ
คุณน้องสาวน้องเดียว
เรียกกับเดียวคือเป็นจังซี่วะ ว่าได้ผสมรุ่นกับคือเป็นจังซี่
สา
โอ้ยเนาะ
สาวน้องคนสื่อ
ว่าจะไหนเนี่ย
กับดาวได้เยสติคนที่หลวงพยอ
ขอบคุณนะ
หรือว่า
น้องเมย์กับน้องเมียว นักเรียนที่เมย์
นักเอกสาวหัวหน้าวงดิ้งคุณยิ่งหลวงพยอ
น้องคนน่ะก็สูงปีไซ อาบ้านน้องไปก็ไกลกันจากกัน งานแข่งเรือมาตั้งลอย งานแข่งเรือมาตั้งลอยนั่นแข่งวันมาคอยมีไว้อายลูกตา เรือสักทีหัวลายทั้งมองที่ไปตรงทุกลำแน่น มองลำเดียวสะดุดตา
โอ้ยน้ำมันอาบไง
มองลำเดียวสะดุดตา สนแต่น้องปากกาเวทนาตายตายโอ้ย เป็นนักกำลังใจเอาเองไม่มีอะไรรางวัลที่ถึงมาเกิน หากไอ้แม่เป็นลมแย่ๆเสียเกินอยากสบตาแล้วไงก็บอกกันเถิดอยากสบตาแล้วไงก็บอกกันเถิดดูกันเถิดดูนั่นนะคอยมา โอ้ เอาทั้งนั้นเป็นอะไรทั้งนั้นอ่ะ เมฆครับเดี๋ยวเมฆไหน
สู้เขาที่
โอ้ย
นางเอกเรานางเอกเราก็บอกกัน
มือจะเมื่อนอกกลาง นอกกลางมันเก่งหลายอย่างไอ้ไว้สิว่าเพื่อนมาขอของโบขอปากปากอีใจแช่จนเศร้าขอใจลูกพี่ว่าอย่าแม่ ลูกพี่ว่าอย่าแม่ ไม่อย่าเพ้อน้ำเลือจะเข้าเย็นทางไม่อย่าเพ้อน้ำเลือจะเข้าเย็นทางลมแรงก็ตัดตัวหัวเบาเอาใจ เฮ้ย ลาลา พ่อแม่คุณนะ
เอาโว้ย ว่าอะไรหรอก สิมาน้ำมูเลยว่าหรอ
บ้านที่แล้ว
อ้าวตั้งใจ ฟันกันเนี่ย ทำใจกันฟันกันเนี่ยและการทำไหลปีฟังนี่ก็เตือนแล้ว ความอายเนี่ยได้ให้เรือเป็นเรื่องของปีที่สักทีเป็นเรื่องของเดิมถ้าแค่สักเรือไม่ดีกว่า แผ่นเดียว โอ้ยละนะ โอ้ยเราได้ปฐมเนาะ
ขอบคุณทีมงานหมอลำยก
เป็นได้ไหมเหนียวเหนียว
ด้วยนะครับ
ยังไม่ที่แล้ว เรียบร้อยหาสิบ
เอาไว้แล้วกันเอ็กซ์ชินเดอเรลล่า
แฟนเขาแล้ว แววที่หักเขาจะหวยคนคู่ควรเจ้าที่ทิ้งใจอายถ้าก็ไปลืมน้องลืมน้องใจไม่วาสนาหักเจ้าเบาบางอย่างอายถ้าพี่จะเดินจากไปว่าใจอายทรมาน สองเขาอันกับหักกับแพงใจอายุเกินโลกอยู่เพื่อพี่ยังเขา